Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์
โอเคครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาพี่นายาท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม uke-uke นั่นเองนะครับวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับในมินิเกมที่ชื่อว่า Dodgeball นั่นเองนะครับเกมนี้เล่นง่ายๆนะครับคือเราปาบอลนะครับให้โดนฝ่ายตรงข้ามนะอ๋อ โอ้โหโดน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 ลุมปาโหจะตายแล้วฮะ พี่เพิ่งหัดเล่นมินิเกมนี้นะครับอาจจะยังเล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะครับ เออ เฮ้อโดนโอ้โหตาย โอ้ my god ตายเร็วมาก เอาละครับมาอีกรอบนึงแล้วนะครับผมมาคราวนี้ผมจะจัดการไปได้กี่คนนั่นเอง ดูคราวนี้ผมย้ายไปเป็นสีน้ำเงินนะฮะ ฮึบอีโดนไหมโดนไหมโดนไหมโดนใครไหมเออโดนโดนโดน โดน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  โดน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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอุ้ยหลบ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  เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้โอ้ ลูกบอลหมดฮะต้องเก็บเอา เอ้ย โดนไหมโดนไหมโดนไหม เอ้ยนั่นโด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 นเออ หลบหลบทันหลบทันโอ้โอ้โดนครับโดนผมโดน ฮึบฮึบโอ้โอ้ โอเคไม่โดนไม่โดนไม่โดนไอ้นั่นโดนโดนเรียบร้อยฮะเรียบร้อยครับเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะ เจ็บไปดีเจ็บไปดี ใครใครยืนใครยืนใครยืนขวางใครยืนขวาง ฮึบฮึบฮึบหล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 บ เอออ้าวไม่โดนเหรอ เออ เออเรียบร้อยเรียบร้อย โดนไปดิโดนไป ปึ๊บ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  ระวังฮะระวังฮะ เออ เออ โดนไหมเนี่ยโดนไหมโดนไหม ไม่โดนฮะ เก็บบอลเก็บโอ้หลบอุ้ย เฮ้ย นี่แน่ โอ้ โอ้ยผมจะตายผมจะตาย โอ้โห มา มาเรียบร้อยเหลือคนเดียว เพื่อนเพื่อนทีมเราโหดมากฮะ โอ้หมดแล้วนี่ว่าเอ้ยชนะ <laughs> ฮู้ฮู้ชนะครับผม เย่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 วู้ฮู้เตะ ชนะ ส่วนมากสีน้ำเงินมันจะชนะนะเพราะตั้งแต่เขามาสามสี่รอบเนี่ย สีน้ำเงินชนะตลอดเลยนะครับสีแดงแพ้นะฮะ ก็ไม่รู้ทำไม แต่ไม่น่าจะเกี่ยวหรอกฮะเออ ตรงนู้นตรงนู้นมันยืนเยอะปาไปเรียบร้อยปาไปเรียบร้อย เก็บบอลเก็บบอลเก็บบอล เออโอ้เรียบร้อยโดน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  ผมหาบอลไม่ได้ฮะตอนนี้ไม่มีลูกบอลโอเคมีละ ฮึบ โอ้ยโดนไหมนะ เลงคันเลงก่อนฮะ โอ้ โดนโอ้ผมปาโดนนะฮะผมปาฆ่าไปได้ตัวหนึ่งเลยฮะแล้วก็ผมโดนด้วยพอดีก็ตกใจนึกว่าตัวเองโดนนะฮะ ฮึบ ฮึบ อ้าวปาบอลโดนเออ ฮึบ โอ้มันเด้งบอลได้ฮะข้อเสียเลย ปายากตรงนี้แหละ ฮึบ ฮึบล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 บกระโดดกระโดดกระโดดเก็บบอลเก็บบอล ฮึบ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  ตรงไหนอีกอยู่ตรงไหนอีก ไอหมอนี่ เรียบร้อยเหลือตัวนู้นเหลือตัวนี้ ตัวนี้เรียบร้อย <laughs> ดอกเดียวตายเลยชนะแล้ว เย้ มาคราวนี้เราอยู่สีแดงนะครับผม อีกแล้วอีกแล้วเออ ไปเองโอ้โหมาถึงโดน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 เติมต่อต่อ ฮึบฮึบ เออ ฮึบ เออโดนโดนโดนโอ้ยโอ้โห โอ้แม่เจ้า ไหนไหนไหนใครเหลือใครเหลือใคร อีแน่โดนโดนโดน โอ้โหไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะโอ้ใครปามา ผมจะตายแล้ว ขอเล็งก่อนอุ้ยหลบทันหลบทันหลบโอ้ยโดนโอ้โห ตายแล้วว่ะโอ้โหเซ็งแต่แต่ทีมเราเหลือเยอะกว่านะฮะ มีโอกาสชนะสูงอ่ะจบแล้วว่ะชนะแล้วว่ะ <laughs> โอเค ชนะ กี่ตาติดแล้วสามตาติดนะ โอ้ยธรรมดาที่ไหนอะทีมเราอะนะ แต่ทำไมตัวเหลืองกันทุกคนเลยเป็นซิมสันเหรอ ซิมสันหรือมินเนี่ยน <laughs> หัวหน้าทีมหน้าเหมือนอีนี่แหละอีนกตัวเหลืองๆอะ ในไอ้เนี่ยในของฝั่งการ์ตูนของอเมริกามันชื่ออะไรรุ่นนี้ตูนปะใช่ไหม จำไม่ได้เหมือนกันชื่ออะไรนะฮะ มาได้อีกตาหนึ่งแล้วโอ้โหมาถึงโดโอ้สองลูก โอ้ my god นี่แน่ นี่แน่ ไอ้แน่มามาธรรมดาที่ไหนล่ะ โอ้โห น็อกเอาท์น็อกเอาท์ โอ้ผมผมจะตายแล้วว่ะ ผมจะตายแล้วว่ะทุกคน โอ้ต้องค่อยหลบบอลดีๆ ไม่มีบอลกิ้งมาเลยเก็บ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 อ่า เออ อึ๊บโอ้โห เออนี่ไงบอลเต็มเลย ฮึบ นะโดนโดนไปดิโดนไปดิ โดนไปดิเฮ้ยหลบหลบหลบจุกจุกจุกเขาเรียกจุกมาเตอร์โอ้โหปาไม่โดนโอ้ยเดี๋ยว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  โดนได้ไงวะ อ๋อนี่ไงร้านค้าของมันฮะโอ้โห มีชุดให้ใส่เยอะอยู่นะเนี่ย นี่เราเปลี่ยนชุดแล้วอ้าวเขาเริ่ม <laughs> มัวจะยืมเปลี่ยนชุดตายเลยนี่ได้หมวกใหม่มาแล้วฮะ เดี๋ยวไว้ตาหน้านะรออีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวตาหน้าเรามาเจอกัน มาด่านสุดท้ายนะครับสังเกตนะครับว่าในห้องเรามีน้องซุงเข้ามา <laughs> น้องซุงตามมาเล่นด้วยนะคนนี้เนี่ย นี่นะโอ้ เฮ้ยข้างหลังชื่อมันมี สกอร์ด้วยเหรอโหน้องซุงห้าร้อยอ่ะพี่พีวีร้อยแปด อ๋อมีไม่ใช่สกอร์หมายถึงตังที่เก็บไว้อยู่นะฮะอ่าตังที่ติดในตัวมีคนตังหนึ่งพันหนึ่งด้วยว่ะ โอ้โหเสียเงินเขาดูตังเยอะกว่าทีมเรานะฮะ เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ทีมเดียวกับน้องซุงว่ะ น้องซุงคนโหดมา บาแมมไอ้โดนเรียบร้อย เออ โดนไหมเนี่ย เออ เรียบร้อยโดนอีกหนึ่ง เก็บบอลหน่อยอ่ะ นี่โดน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 โอ้โหคราวนี้โอ้ยโอ้โหคราวนี้ผมโดนโอ้โหสองลูกเลย สองลูกติดเลย สองลูกติดเลย สองลูกติดเลยอืมยอมไม่ได้เรื่องนี้มันยอมไม่ได้มันยอมกันไม่ได้ครับมันยอมกันไม่ได้ ฮึบลบอืม มันยอมกันได้ที่ไหนล่ะ เรื่องเนี้ย หลบครับผมหลบครับ ตัวไหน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 มันนิ่งๆตัวไหนมันนิ่งๆ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ลุมปลามันลุมปลามัน ลุมปลามัน ฮึบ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  ลุมปลามัน อุ้ยลุมปลามันลุมปลามันลุมปลามันอย่าไปเกรงกลัวครับ โอ้โห ปลาแล้วโดนแต่บอลบอลเด้งอุ้ยผมยังรอด โอ้ปลายากมาก เออ ต้องปลาดักว่ะต้องปลาดักแล้วว่ะ ต้องปลาดักแล้วว่ะ ต้องปลาดักแล้วว่ะ โอ้โหไม่โดนไม่โดนเลยฮะ ต้องปลาดักว่ะต้องปลาดักว่ะ เอ้าทำไมปลาไม่ได้อะ จบเกมเหรอ โอ้เวลาหมดฮะฆ่าไม่ได้ฮะ ไม่เป็นไร โอเคฮะไงก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะฮะถ้าอยากให้เล่นอีกก็กดไลค์กันมาเยอะๆนะครับผมวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย